นี่
อ่ะลงมาลงมา
ใครบานอันเดส้ม เร็วๆขึ้นไปนั่งอีกแบบนึง เอาเดี๋ยว
อ่ะหนึ่งสองสาม
ยืนนี่ใครบาน
หนึ่งสองสามเร็ว ทำโชว์ป้าสอนเร็ว
ลาปสอนซีไป่เดียวกัน
หนึ งสองสาม อ่ะเร็วหนึ่ง een twee drie ja Kom op ja kom op snel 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 kom op kom op een twee drie เย้ โอ้ โอ้โอ้ nog een keer โอ้โอ้ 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 Love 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 I love you Dion Hey jongen
ดูมันไม่ทันและอุปสรรค
jongen jongen เฮ้ยทำท่าตาย
แกงตายเป็นเด้
ป้าป้า ป้ามาแล้ว
มาไปเลย
เร็วลุกขึ้น
เดี๋ยวหาพ่อ
ลุกขึ้นเร็ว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 หาป้าสอนนี่มา อ้าว โอ๊ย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  โอ๊ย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 
ข้ามรั้วไปหาหม้อหุงข้าว
โอ๊ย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 
นี่เอาใส่ถุงให้ได้นี่เจ้จริงๆบ่ะ
อือหืออือหือ
ไปทำกินเด้อ
เออ
อันเนียน ตอนแรกนี่จะทิ้งนี่ก็สงสาร
อย่าไปทิ้งมันเหลืออีกไหมเนี่ย
ทิ้งไปหลายแล้วแต่ก่อนมันถุงขนาด
ทำไมคนนิสัยแบบนี้
ก็นี่ไม่รู้
แล้วทำไมไม่บอกพี่
เจ๊นี่ก็ไม่คิดว่าเจ๊จะกินเป็น
พี่กินเป็น
นี่เห็นแม่นี่เอามา
พี่ทำให้บีกินหลายรอบแล้วของพี่เอามาจากเมืองไทยอ่ะ
แล้ว ทีนี้ นี่ก็มันแห้งแท้
มันแห้งแล้วต้องแช่น้ำแล้วก็มาต้ม
นี่ก็เอาทิ้งทีละอย่างนี้ที่จริงมันถุงขนาดนี้
แล้วเหลืออีกไหมเนี่ย
มันจะเหลือตีมันก็เหลือแค่นี้แต่นี่ทิ้งไปทิ้งมามันยังเอากูว่ากูทิ้งหมดแล้วมันยังเหลืออีกเหรอนี่วะ
โอ้ยเหาะ
ก็นี่ไปเก็บบ้านนี่ว่า
กูจะเป็นสัง
ทิ้งไปแล้วมึงยังเหลืออีกเหรอนี่ก็เลยว่า นี่ก็เลยโทรไปหาพ่อกับแม่ยายเห็ดหนูทิ้งของยายกระตาไปตั้งเยอะเหลือแค่นี้มันยังเหลืออีกไหมนี่ทำยังไงนี่จะทิ้งอีกวะ
พี่ยังเคยทำไปวัดเลยนะ
แกก็เลยว่าจะทิ้งทำไมลูก
พี่ทำไปวัดเลยนะ
ยายมันนานแล้วนะนี่วะ
โอ้ปีสองปีก็ไม่เป็นไรมันแห้งอ่ะน่ะ
แกว่าเห็ดแห้งกินได้ตลอดแกว่า เหรอ
แกมาให้แกเอามาอีกนะ
เดี๋ยวนี้จะให้แกเอามา
แหม
นี่บอกแกแล้ว
พี่เอามาแล้วไม่บอกพี่
เดี๋ยวนี้บอกแกแล้วว่าเก็บตากแดดไว้ไหนได้ทำไมนะวะอ๋อท่านี้รู้แล้วทีนี้เดี๋ยวนี้จะบอกแกเอามาให้
ของชอบพี่เลยคิดถึงพ่อกับแม่ แม่พี่ชอบทำให้กิน
นี่ไม่เป็นพี่สอนนี่ไม่เป็นกับพวกนี้ไง
อะเร็วเลย
จะไปใส่
ขึ้นเลย
จะไปดูหม้อหุงข้าวก่อน
ขึ้นเลย
เดี๋ยวจะปลูกขิงให้เด้อ
ไปไหนอีกน่ะ
ปลูกให้เดี๋ยวมายกไปเด้อ เอากระถาง
อุ้ยได้ขิงต้นเบ้อเร่อเลย
หรือว่าเจ๊จะยกไปโหลดนั่นเอาไปโหลด หรือว่าจะกระถางใหม่ กระถางใหญ่กว่านี้
เอาไว้ก่อน อันนี้เอาไว้ก่อน ดูอันใหม่จะขึ้นไหม
มีปลูกไง ขึ้นขึ้นเจ๊